น้ำไหมคะน้ำกันเลยจ้าน้ำเปล่าขวดละ5กันเลยจ้า น้ำกันไหมคะน้ำกันเลยจ้า น้ำตาตากันเลยจ้า เอามามือนี่เนี่ยแช่มันละลายไปหมดเลย
ไม่เจอ พะโล้รับพอดีระหว่างสายรับ เจอพะโล้รับ
รักกันมั้ง
เจอพี่บอล
น้ำไหมคะน้ำกันเลยจ้า
พูดตรงๆเลยอ่ะ
คนละลิตรขวดละ5ค่ะ
จบเลย
มาใหม่ลูกมาใหม่มาใหม่
นี่ชนกันเหรอ
ก็มันไม่มองไงมันชนมือน้องผู้หญิง มันชนมือน้องผู้หญิงเลย
น้ำอะไรกันคะน้ำกันเลยค่ะ น้ำเปล่าขวดละ5จ้า ขอบใจจ้า น้ำกันไหมจ้าน้ำกันเลยจ้า เอาหุ่นนะ
เลยเขาก็ไม่เดินไปทางเขาเดินไปจากร้านป้าแล้วก็
ป้ามาขายเองระวังไปช่วย
เขาเดินไปไกลแล้ว
ระวังไปช่วยป้า
ลูกเหยียบเปื้อนแล้วน่ะรองเท้าเหยียบเปื้อนแล้วน่ะ
เขี่ยดิพี่เสม หยิบมาทิ้งขยะไม่ดีหรอ หยิบมาทิ้งขยะไปนะเดี๋ยวเด็กก็ไม่กล้ามา จับไม้มาทิ้งขยะ จับไม้มาทิ้งขยะเลย
ไม่รับผิดชอบเขาด้วยนะไอ้เด็กหาวิ่งชนเขาอ่ะ
ไปแนบเลยไง
ไปแนบเลย
น้ำอะไรกันคะน้ำกันเลยค่ะ
โอ้แล้วหนีไปแนบเลย
คนละลิตรขวดละ5ค่ะ เด็กจะได้เดินได้นะถ้าไม่เอาออกเด็กก็เดินไม่ได้
ชนแล้วหนีเลยไงโจ
ชนแล้วหนีอ่ะอย่างเงี้ย
งี้ต้อง
ให้ประกันตามอ่ะ
ฮะ จับได้ต้องขังให้เข็ดเงี้ย
ไม่คุยกันอ่ะ
เล่นกันอยู่ไงพอแง่มาก็ชนมือน้อง
เอาแวะกินน้ำมาก่อนเลยจ้า น้ำกันไหมจ้า ขอบใจจ้า น้ำไหมจ้าน้ำกันจ้าน้ำเปล่าขวดละ5กันนะจ้า น้ำจ้าจ้ากันเลยค่ะ
โทรศัพท์ไม่แตกโทรดีโทรศัพท์
น้ำไหมคะน้ำกันจ้าน้ำเปล่าขวดละ5จ้า น้ำซ่าๆกันเลยจ้าน้ำอะไรกันคะ น้ำกันไหมคะ
มีโทรศัพท์ไม่เป็นไรอะโจ
น้ำกันไหมคะน้ำกันจ้าน้ำเปล่าขวดละ5กันเลยจ้า น้ำซ่าๆกันเลยจ้า เอาอะไรลูก40จ้า เป็นติ่ง5 บาทได้ไหมคะ ติดแล้วมาให้ป้านะ มีน้องคนนึงติดยังไม่มาเลยเนี่ยเงียบไปเลย
อันนี้ครับ
ดีนะ
เออพรุ่งนี้มาให้ป้าป้าก็ไม่ว่า
เดี๋ยวไปให้พี่โน้ต
บางคนเงียบไปเลย
ไปร้านน้ำร้านหนึ่งนะลูก ป้าเขาอยู่ร้านหนึ่งตอนเช้าอ่ะร้านน้ำอ่ะ
เล่นไม่มาเลยบางคนแบบป้าป้าเดี๋ยวมาให้
5 บาทลูก ก่อนเลยนะลูก
ค่ะ20แก้วนึง น้ำอะไรกันคะสั่งมา อะไรกันครับลูก เอาอะไรคะสั่ง
อะไรลูก
10 บาทเหรอคะกี่แก้วคะ
แก้ว
20แก้วนึง10แก้ว10 บาทแก้วนึงนะโอเคไหม
นึกว่าจะสั่งแก้ว เดินไปส่งอยู่เนี่ย แก้วเดียวนะลูก30นะลูก
นี่ครับลูกค้า โอ้ซาจัง ลูกอ่ะ ซามากเลย น้ำไหมคะน้ำจ้าจ้ากันเลยจ้า ขายก่อนก็มีเนี่ย อันนี้ก็เย็นเนี่ยขายได้ น้ำไหมคะน้ำกันจ้า ได้เลยจ้า น้ำไหมคะแวะก่อนนะคะ น้ำซ่าๆกันเลยจ้า น้ำเปล่าขวดละ5นะคะ น้ำไหมคะน้ำซ่าๆกันเลยจ้า น้ำเปล่าขวดละ5จ้าน้ำอะไรกันจ้าแวะก่อนจ้าน้ำไหมจ้า น้ำอะไรกันจ้าน้ำไหมจ้า น้ำเปล่าขวดละ5กันเลยค่ะ น้ำไหมคะแวะก่อนค่ะ จ้า
นึกอยู่ว่าจะกินอะไรบอกโอ้ลืมไปเลยไม่เก๋แกมาให้เอาอะไรลูกเท่าไหร่
ใจค่ะ
อ๋อนึกได้พอดีว่า
เจ๋งเจ้าแก้วปัดเราผัดใส่สามชั้นเหรอ ผัดใส่สามชั้น แก้ว เขาทำไฟแรงไฟแรง
เดี๋ยวว่า
น้ำอะไร น้ำเปล่านะลูกนะโอ้ละจ้าลูก5 บาทลูก น้ำอะไรคะ เอาน้ำเป๊ปซี่จ้า
20นะลูก โอเค
โอ้ซามากเลย ไม่รู้ทำไงเลย
นุ่ม10 บาทนะลูก เร็ว เร็ว เร็วเร็ว
เป๊ปซี่ใครกี่บาทพี่
นี่ น้องน้าดำ
มาสลับกันเรา 5 บาทจ้ะ หน่อย จ้ามากเลย เอาอะไร เอา น้ำอะไรคะ เป๊ปซี่10 บาทเหรอคะ
แดงสองฝั่งลูก อย่างนี้ก็ได้ ถ้าเป็นงูเห่าได้วิ่งกันป่าราบเลยเนี่ย
ใส่หูหิ้วไหม
อะไรลูก
ป้าไม่มีฝานะโทษทีนะ
จ้า
ไม่
เข้าแล้วลูก
น้ำไหมคะแวะก่อนจ้าน้ำข้าวต้ากันเลยจ้า น้องคะ ใจจ้า น้ำไหมคะน้ำต้าต้ากันเลยจ้าน้ำเปล่าขวดละ5จ้า
ขวดครับ
ติดทอนไหม ทอน 5 บาท
เขา
ทอน จะกลับแล้วเหรอ ทอนได้แล้วค่ะ จ้ะ
เอาอะไรกันลูกสั่งเลยลูก
อีกแล้ว
เขียว
อ้าววันนี้พี่จ๋อ ป้าบ๊ายบายก่อน ลุงหาตังค์อยู่ไลฟ์หาตังค์อยู่ บิงโกบังกล้อง
ลุงหาตังค์เลี้ยงป้าอยู่
กำลังบ๊ายบายบิงโกเดินไป ไลฟ์หาตังค์
ลุงกำลังหาตังค์เลี้ยงป้า ป้ายังไม่โต
น้ำไหมคะน้ำกันจ้าน้ำเปล่าขวดละ5นะจ้า น้ำอะไรกันจ้าแวะก่อนจ้า น้ำไหมคะน้ำจ้าจ้ากันเลยจ้าน้ำเปล่าขวดละ5จ้า น้ำไหมคะน้ำกันจ้าน้ำเปล่าขวดละ5นะจ้าน้ำซ่าๆกันเลยจ้า
ที่เราเดินช้า
มออะไรแล้วปีนี้5หรือ6คะ
ยังต้องอยู่ปีนึง
ปีนึง เอาเพื่อนไปไหนกันหมดเนี้ย
ไม่มองลุง
โอ้ยรถยังไม่ออกเลยรีบมันจัง
ไม่มองลุงเลยวันเนี้ย
5 บาท
แล้วออกมาสายอ่ะ
มัวแต่เข้าห้องน้ำกันอยู่ น้ำไหมคะน้ำซ่าๆกันเลยจ้าน้ำเปล่าขวดละ5นะจ้า แค่น้ำไป น้ำไหมคะน้ำกันจ้าน้ำเปล่าขวดละ5กันเลยจ้าน้ำไหมกันจ้าแวะก่อนจ้า น้ำไหมคะน้ำซ่าๆกันเลยจ้าน้ำเปล่าขวดละ5นะจ้า น้ำไหมจ้า น้ำไหมคะน้ำซ่าๆกันเลยจ้าน้ำเปล่าขวดละ5จ้า น้ำอะไรจ้าแวะก่อนจ้า อะไรดีจ้า ไปเนาะ
เคยซ้อมเต้นแล้ว
ได้แล้วค่ะ ขอบใจจ้า จากที่นะจ๊ะ น้ำไหมคะน้ำเปล่าขวดละ5กันเลยจ้าแวะก่อนครับน้ำอะไรกันครับน้ำเปล่าขวดละ5ครับ ได้แล้วค่ะ
ทำอะไรลูก
เอาน้ำเขียว10 บาท
ครับได้แล้วครับ
เอาอะไรดีครับลูก
น้ำเปล่าขวดละ5
รอเพื่อนครับ เฮ้ยแวะไม่บอกกูเลยให้ปล่อยให้กูเดินไป
เพื่อนจะโอนอยู่แล้วเมื่อกี้รีบกดทำไมเนี่ย โอ้โห
จะโอนให้อยู่แล้วช้าไปเร็วไง รีบมึงรีบไงโอน
เพื่อนจะโอนให้อยู่แล้ว
น้ำไหมคะน้ำซ่าๆกันเลยค่ะ